สุ่ม2โลจะเป็นอะไรไป เราต้องสุ่มหาน้องเรมนะครับผมว่าน้องเรมโหดทุกเกม น้องเรมเข้าเกมไหนก็โหดหมดได้เลยเหรอ แรงมาก ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกยังไม่ได้ ยังไม่ได้เหมือนกันครับ ยังไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้อีกแล้วเหรอ เอ้ย artifact น้องออกอ่ะ ไม่อยากได้แฟก โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ ลัก โอ้โห นี่เกลือเกลือ ไม่อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ ลุงคอรัส โลฟีสุดท้าย มาแล้วเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ชูรีมาทำไม ชูรี ชูรีมาทำไมครับ ชูรีมาทำไมเลย มาแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่ นี่ artifact ตัว สีดาวนะครับผม โอ้โห น้องล็อก ไม่ละ artifact จบ พันแรกผ่านไป 1,200 1,300ค่อยๆผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจกดไม่ได้ น้องมาละ 2,000 ผ่านไป
ロズワール様の
3,000 4,000 ค่อยๆผ่านไป
代行を務めさせていただいているレムと申します。以後、お見知りおきを。
<laughs> ฉันชื่อเรม เป็นสาวใช้แห่งคฤหาสน์รอสวาล ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ จ้า ดีจ้า อีกอันหนึ่งเหรอ หยอกหยอกโอ้ย อย่าบอกนะ สองเรม โอ้ย เอ๊ะ เหตุการณ์คุ้นๆ เอ๊ะ คุณเนาะ คุณมาไหว คุณมากเลย ต่อด้วยน้องเอมิเลียไหม เอมิเลียไม่อยากสุ่มอ่ะ เพราะว่า เขาว่ากันว่าน้องไม่ได้ใช้นะ